สวัสดีครับ ผมไผท ผดุงถิ่นครับ และนี่คือเรื่องราวของผมและ Builk One Group ครับ ธุรกิจแรกก็ล้มเหลวลงไป โดยการที่ คิดว่ามันจะสวยหรูนะครับ โลกจริงก็โหดร้ายเนาะเราก็เลยได้ภูมิคุ้มกันมาอีกแบบหนึ่งก็คือเราก็ต้องพยายามจะสู้ในแบบที่เราทำได้ ผมรู้สึกว่าสีเหลืองมันคือสีของผมอะผมชอบสีเหลืองมาก ตอนทำ branding ตอนทำทุกอย่างผมพยายามจะยัดสีเหลืองเข้าไปทุกอย่างแม่งเป็นสีเหลืองไปหมดแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าบริษัทผมไม่มีหลายสีละมันมีสีม่วงม่วงเขียวเขียวส้มส้มมาจากคนหลาย ๆ คนมาจาก manager ใหม่ๆ จริงๆผมเป็น คน ปลาย Generation X นะครับก็เคยเห็น ต้มยำกุ้งวิกฤตต่อหน้าต่อตามานะครับเกิดคำถามในคนยุคเราว่าเราจะทำอะไรกันต่อดี ส่วนหนึ่งก็คือกระแสของสังคมยุคนั้นนะครับประมาณปี 98 99เนี่ยก็คือมาเป็นผู้ประกอบการสิแล้วก็ได้ลงมือทำเป็นเจ้าของธุรกิจโดยที่ไม่ได้มี background ที่ว่าจบบริหารธุรกิจหรือว่ามีธุรกิจที่บ้านมาก่อนนะครับแปลว่าเราเริ่มจากศูนย์ไม่เคยเรียนวิชาธุรกิจเลยสักตัวเดียวนะครับด้วยความอยากล้วนๆแล้วก็กระแสก็เลยอยากจะลองทำดูเปิดบริษัทเลยแล้วกันเงินก้อนแรกก็คือเงินที่ที่บ้านให้มาพร้อมกับเงินเก็บตอนสมัยทำงานบริษัทอยู่ได้ก้อนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มาลงทุนเปิดบริษัทของตัวเองตอนอายุ 23 แล้วก็เป็นธุรกิจ SME ตามฝันแต่ว่าก็ไม่ได้ไปรอดเท่าไหร่ธุรกิจแรกก็ล้มเหลวลงไปโดยการที่ คิดว่ามันจะสวยหรูนะครับพออายุสัก 25-26 ก็เริ่มเห็นว่าทุกอย่างมันยากไปหมดเลย เราก็เลยได้ภูมิคุ้มกันมาอีกแบบหนึ่งก็คือเราก็ต้องพยายามจะสู้ในแบบที่เราทำได้ ธุรกิจที่2เนี่ยเริ่มต้นจากติดลบด้วยซ้ำเพราะว่าธุรกิจแรกมันไปไม่ได้นะครับก็เป็นหนี้เป็นกู้หนี้ยืมสินคนอื่นเข้ามาเพื่อนๆใครเจอผมตอนนั้นผมก็ยืมเงินไปหมดนะครับบัตรเครดิตเต็มทุกใบประสบการณ์ของธุรกิจที่2เนี่ยคือพยายามจะกอบโกยประสบการณ์ห่วยๆของธุรกิจแรกขึ้นมาทำซอฟต์แวร์ให้กับธุรกิจก่อสร้างคนอื่นมันเป็นเรื่องตลกเหมือนกันนะครับว่า เหมือนนักบอลที่เตะบอลไม่เก่งแต่วันหนึ่งอยู่ดีมาทำเครื่องไม้เครื่องมือให้คนไปเตะบอลคนอื่นแล้วบอกว่าเขาน่าจะเตะบอลเก่งนะถ้าใช้เครื่องมือของเรานะครับซึ่งก็อาศัยประสบการณ์แหละเรารู้ว่าชีวิตการเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างมันมีข้อจำกัดยังไงธุรกิจที่2ก็ยังถือว่าเป็น ซอฟต์แวร์ SME อยู่ดีเราทำกันแบบ SME ทำค่อยๆทำไปเอาเงินเก็บมาลงกันไปก็ใช้เวลาสัก 2-3 ปีนะครับสร้างตัวขึ้นมาพอจะคืนหนี้คืนสินตอนสมัยเป็นผู้รับเหมาได้หมดนะครับ เป็นธุรกิจที่เข้าสู่ยุคของสตาร์ทอัพนะครับ10 ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่มีคนพูดเรื่องสตาร์ทอัพบริษัทเราก็ได้ยินคำนี้มาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยเนาะก็ต้องขอบคุณอินเทอร์เน็ตจริงๆครับถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตธุรกิจ SME บ้านๆของผมก็คงจะขยายตัวมากขึ้นไม่ได้นะครับแต่วิธีการทำงานสตาร์ทอัพเป็นยังไงเราไม่เคยมีประสบการณ์เหมือนกันเราก็มั่วเอาครับใช้ประสบการณ์การเป็น SME ผมเปิดแผนกใหม่ขึ้นมาแผนกที่จะทดลองทำสิ่งใหม่ๆย้ายออฟฟิศออกมาจากออฟฟิศ SME เดิมมาตั้งพื้นที่ใหม่ใส่ขาสั้นทำงานใส่เสื้อยืดทำงานแบบเปลี่ยนกฎเกณฑ์ต่างๆแล้วก็ทดลองทำอะไรใหม่ๆ2 ปีแรกก็รู้สึกอ้างว้างครับเพราะไม่มีใครเป็นสตาร์ทอัพด้วยกันไม่มีการพูดถึงสตาร์ทอัพในประเทศนี้เท่าไหร่อันนั้นคือปี 2011 กับ 2012 ครับก็ผ่านมา 10 กว่าปีครับวันนี้ธุรกิจของผม Builk One Group ก็เป็นสตาร์ทอัพแก่ๆที่มีประสบการณ์ทางด้าน การขยายธุรกิจอย่างรวดเร็ว วันนี้เราเป็นสตาร์ทอัพที่อยู่ในโหมดที่กำลังทำกำไรแล้วก็มีแผนจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ จริงๆผมเชื่อในเลข 3 เหมือนกันนะกฎของเลข3เนี่ย rule of three third time a charm ก็เป็นเรื่องที่ฟังดูใกล้เคียงกับที่ผมเชื่อนะครับผมว่าการทำครั้งแรกเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเป็นความบังเอิญหรือว่าไม่ว่าจะเป็นด้านดีก็เป็นความบังเอิญเนาะการไม่ดีมันก็เป็นแค่1ครั้งแหละพอเริ่มทำอะไร2ครั้งมันเริ่มมี pattern เนาะแต่3ครั้งเป็นจังหวะที่เหมาะสมมากเลยนะครับเพราะเราได้เรียนรู้ pattern เราได้สะสมอะไรมาบ้างเพียงพอแล้วธุรกิจของผมเนี่ยคือการผมอยากจะเห็นวงการก่อสร้างมันดีขึ้น วงการก่อสร้างที่ผมเห็นมาตั้งแต่เด็ก ทุกคนจะรู้สึกว่ามันอันตรายแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือมันดูมีสีเทาๆใช่ไหมครับวงการก่อสร้างไม่เคยเห็น ไซต์ก่อสร้างไหนเสร็จทันเวลามาก่อนเมกะโปรเจกต์ประเทศไทยมีแต่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกงบประมาณบานปลายแล้วงบประมาณบานปลายอีกผมอยากทำธุรกิจที่มาเปลี่ยนจุดนี้ของวงการก่อสร้างให้ได้ธุรกิจของผมเนี่ยชื่อ Builk One Group ครับเราทำซอฟต์แวร์ให้กับคนต่างๆในอุตสาหกรรมก่อสร้างหลายๆคนนะครับไม่ใช่คนใดคนหนึ่งเราทำซอฟต์แวร์ให้ผู้รับเหมาก่อสร้างขนาดใหญ่คนที่สร้างรถไฟความเร็วสูงคนที่สร้างตึกสูงที่สุดในประเทศไทยเราทำซอฟต์แวร์ให้กับผู้รับเหมา SME ที่ไปต่อเติมครัวที่บ้านคุณรับสร้างโรงเรียนตามต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราทำซอฟต์แวร์ให้กับร้านวัสดุก่อสร้างที่ขายวัสดุก่อสร้างให้คนพวกนี้เราทำซอฟต์แวร์ให้กับโรงงานผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างเราทำงานซอฟต์แวร์ให้กับเจ้าของโครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆที่กำลังผลิตบ้านผลิตคอนโดมาขายกันเนี่ยแปลว่าเราเชื่อว่าวงการก่อสร้างเนี่ยมันมีคนที่เกี่ยวข้องเยอะ แล้วก็เทคโนโลยีในวันนี้เนี่ยมันสามารถเข้าไปช่วยคนแต่ละคนให้ทำงานดีขึ้นได้แต่ไม่ใช่แค่นั้นแหละครับ ถ้าทุกคนทำงานเชื่อมโยงกันได้ทุกคนทำงานดีขึ้นคนละนิดคนละหน่อยเนี่ยเรามีคนหลายๆคนเนี่ยถ้ามันเชื่อมโยงกันได้ผมเชื่อว่าอุตสาหกรรมนี้มันน่าจะดีขึ้น ช่วงเวลาหนึ่งเลยที่ผมเอาตีนก่ายหน้าผากแล้วก็บริหารธุรกิจแบบมวยวัด วันนี้ผมตั้งใจว่าจะเอาประสบการณ์ของผมเนี่ยพร้อมกับเทคโนโลยีเปลี่ยนจากคำสอน ผมไม่อยากจะเป็นแค่อาจารย์ หรือว่าเป็นแค่แบบคนมาเล่าให้ฟังว่าทำธุรกิจอย่างนี้สิดี ผมมีเครื่องมือให้ด้วย แล้วแรงบันดาลใจของพวกเราก็คือว่าวันที่เราเป็น SME เราไม่มีตังค์เราไม่คิดจะลงทุนด้วยซ้ำกับเรื่องซอฟต์แวร์เนี่ยเราเลยทำซอฟต์แวร์ฟรีขึ้นมา Builk.com เพื่อตอบโจทย์ pain point ของตัวเองด้วย วันที่ผมต้องไปโกนหัวแล้วผมไม่มีตังค์ต้องเดินไปบอกลูกน้องว่าเฮ้ยไม่มีเงินจ่ายเนี่ยผมเข้าใจว่ามันมีคนแบบผมอีกเป็นหมื่นๆบริษัทที่เคยอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ครับถ้าเราอยากจะกลับไปบอกเขาได้ คุณต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง คุณเอาเครื่องมือนี้ไปใช้สิแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกว่านี้ ความคาดหวังก็คือมีเพื่อน ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างไม่ตายเหมือนที่เราเคยตาย แต่ผมต้องมี business model อยู่ได้ด้วยเหมือนกัน ผมคงไม่ได้ทำสิ่งนี้ฟรีนะครับ ถึงแม้ว่าใจเนี่ยอยากจะยกระดับวงการก่อสร้างก็ตาม แต่พ่อผมไม่ได้รวยเอาตังค์มาให้จากไหน ผมก็ต้องหา business model ของเรา อันนั้นคือคำเรื่องของสตาร์ทอัพที่มันเข้ามานะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งเราอาจจะต้องใช้เงินจากนักลงทุน เพื่อทำให้เราไปถึงบันไดที่ทำให้ฝันเราเป็นจริงทีละขั้นนะครับพอมันไปถึงแต่ละขั้นผ่านด่านไปแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะค่อยๆ แสดงศักยภาพของธุรกิจออกมา จากซอฟต์แวร์ฟรีมันจะอยู่รอดมาได้ยังไง วันนี้ผมกำลังขึ้นปีที่ 12 ของธุรกิจของ Builk One Group ครับ สิ่งที่แพลตฟอร์มได้มาก็คือเราได้ Data ขึ้นมา แต่เป็น Data ในเชิงกิจกรรมในงานก่อสร้าง วันนี้ใครเทปูนที่ไหน วันนี้ใครซื้อตะปูยี่ห้ออะไร วันนี้ใครซื้อเหล็กจากโรงงานไหน ข้อมูลพวกนี้นะครับเป็นข้อมูลที่ไม่เคยมีใครเก็บได้มาก่อน แต่อยากจะเก็บข้อมูลแบบนี้ต้องส่งคนไปทำแบบสอบถามไม่รู้เท่าไหร่ แต่พอแพลตฟอร์มมาทำหน้าที่ของมันแล้วเนี่ยข้อมูลแต่ละวันเนี่ยมีคนซื้อวัสดุก่อสร้างเป็นร้อยๆล้านบาททั่วอาเซียนเนี่ยก็อยู่ในระบบเรา มันก็เลยทำให้เราสามารถจะวิเคราะห์ข้อมูลได้ว่าแบรนด์ไหนเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งคนซื้ออะไร คนซื้อสิ่งนี้แล้วกำลังจะซื้อสิ่งไหนต่อ เราได้เรียนรู้พฤติกรรมของอุตสาหกรรมก่อสร้างแบบที่หลายๆคนไม่เคยเห็นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็เข้าสู่ business model ของการทำ sponsorship มีแบรนด์ต่างๆ มาสปอนเซอร์เราในการขายสินค้าของเขาบนแพลตฟอร์มเรา มีการทำ e-commerce ขายวัสดุก่อสร้าง พอคนซื้อ อิฐแล้วจะต้องซื้อปูนฉาบต่อ ซื้อปูนฉาบเสร็จแล้วจะต้องซื้อสีต่อ อันนี้คือข้อมูลที่เรามี มีรายได้อยู่ 2 ส่วน ส่วนหนึ่งคือรายได้จากค่าซอฟต์แวร์ ไอ้ค่าซอฟต์แวร์เนี่ยทำให้คน เช่าใช้หรือว่าจ่ายอะไรไม่รู้อะซีกหนึ่งคือพี่มี Data ที่เอามาขายวัสดุก่อสร้าง ก็มีรายได้อยู่ 2 ส่วนเนี้ย
ในวงการวัสดุก่อสร้างไม่มีใครไม่รู้จัก เจ๊จู ทุกอย่างในชีวิตเจ๊จูต้อง เป๊ะ
คือเริ่มต้นเดิมทีเนี่ยบิวคิดว่าตัวเองเป็นธุรกิจ B2B ครับไม่ต้องให้ใครรู้จักมากก็ได้ แต่ขอให้คนในอุตสาหกรรมเรารู้จักก็พอ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งครับ มันเป็นช่วงที่บังเอิญคือเราไปทำแคมเปญตัวหนึ่งไปกลายเป็นไวรัลตอนปี 2016 ชื่อว่าเจ๊จูวัสดุก่อสร้าง จริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เป็นไวรัลเพราะเราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นไวรัลอยู่แล้ว แล้วด้วยความที่ไม่คาดหวังไว้มั้งว่าจะเป็นไวรัลแต่พอเป็นไวรัลมันก็เลยกลายเป็นเซอร์ไพรส์ครับกลายเป็นชาวบ้านที่ไหนก็รู้จักเด็ก ๆ ก็พอจะรู้จักว่ามีร้านวัสดุก่อสร้างออนไลน์ชื่อเจ๊จูวัสดุก่อสร้างเกิดขึ้นมา แต่อันนั้นคือ เราเลือกว่าอันนี้จะเป็นตัวเราเองต่อไปไหม เราจะต้องทำให้มัน mass อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆไหมผมเองและทีมงานก็บอกว่ามันก็คงไม่ใช่เรารู้สึกว่าการทำการตลาดแบบ B2B เนี่ยมันน่าตื่นเต้นสำหรับเรามากเลยนะวัสดุก่อสร้างแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหมันมีมิติของมันมากเลยจะทำให้มันเป็นการขายแบบ B2B ได้เนี่ยคุณอาจจะเคยเห็นวัสดุก่อสร้างที่ไปขายลงโฆษณาตามรายการทีวีนั่นเขาทำการตลาดแบบ B2C เนาะแต่ข้างหลัง บางคนเนี่ยพื้นที่เราเหยียบกันอยู่เนี่ยยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้แล้วนะเพราะว่ากระเบื้องพอมันคว่ำไปเสร็จแล้วแบรนด์ก็ไม่เห็นแล้วเนาะไปยืนฉี่ในห้องน้ำเนี่ยเห็นว่ายี่ห้ออะไรการตลาดบางอย่างต้องทำกับคนบางอย่างต้องไปทำกับช่างบางอย่างต้องไปทำกับร้านวัสดุก่อสร้างบางอย่างต้องมาทำกับสถาปนิกวิศวกรคนวางสเปคคือผมเป็นพวกการตลาดแบบ B2B ครับวิธีการทำการตลาดของธุรกิจเราก็จะเน้น B2B เป็นหลักเลย โควิดที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ผมว่าท้าทายบริษัทผมมากแต่พอ 2019 เกิดขึ้นมาปั๊บต่อด้วย 2020 ซึ่งตลาดเริ่มตกใจกับเรื่องโควิดด้วยผมว่าเป็นช่วงเวลาที่บริษัทเราช็อกไปเลยครับว่าเราจะระดมทุนแบบสตาร์ทอัพต่อไปไหมหรือว่าเราจะกลับมาอยู่บนพื้นฐานของตัวเองดีผม เรียกว่า เราตั้ง war room ขึ้นมา สู้วิกฤตด้วยกันนะครับ ตอนนั้นคือเรายอมรับบอกพนักงานตอนนั้นเรามีประมาณสัก110 คนนะครับบอกว่าเราอยู่ในโหมดที่ท้าทายมากเลยว่ะผมว่าเริ่มจากการที่ทำให้เขาเข้าใจสถานการณ์เหมือนกันก่อนนี่นะครับ คือก่อนหน้านั้นอาจจะไม่เคยรู้สึกว่าบริษัทแม่งขาดทุนมาก่อน แต่พอเจอโควิดเข้าไปเราบอกว่าเฮ้ย เรามาช่วยกันสู้หน่อย พี่คิดว่า เราอาจจะเหลือสายป่านอีกไม่นานละเราจะสู้สิ่งนี้มันได้ยังไงนะครับ ขอให้น้องๆหลายๆคน ปรับวิธีการทำงานหรือว่าบางคนเนี่ย เปลี่ยนฟังก์ชันงานเลยเนาะช่วงเวลาที่เริ่ม work from home ผมจำได้ว่ามันคือมีนา 2020 เริ่มคุยกันผ่าน Microsoft Teams เนี่ยแหละแล้วก็ set up ระบบขึ้นมาเราจะเปลี่ยนวิธีการทำงานยังไงทำไปทัก2เดือนผมเริ่มเปิดโหวตให้กับน้องๆว่าเราจะลดต้นทุนอะไรได้อีกบ้าง โดยที่ไม่ลดต้นทุนพนักงานผมเชื่อว่าการลดเงินเดือนพนักงานคือสิ่งสุดท้ายที่ผมจะทำ ทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นเพราะผมเคยทำมาก่อนแล้วครับตอนที่ผมเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างผมเคยลดเงินเดือนพนักงานผมเคยจ่ายเงินเดือนพนักงานช้า อันนั้นคือ ความรู้สึกที่ยังฝังใจผมอยู่เลยว่ามันเป็นเรื่องที่มันเจ็บปวดมากออฟฟิศสตาร์ทอัพของพวกเราเนี่ยแหละเราแต่ก่อนเราเช่าออฟฟิศอยู่2ชั้นถ้าเราเปลี่ยนวิธีการทำงาน จะเกิดอะไรขึ้นนะตอนนั้นเริ่มกระแส work from home เริ่มมานะครับแต่ก่อนออฟฟิศเราอยู่อโศกเนี่ยคือ น้องบางคนอยู่รังสิตบอกผมว่านั่งมอไซค์มาปากซอยแล้วก็ต่อรถเมล์มาต่อ BTS แล้วก็มาต่อ MRT หนูถึงมาถึงออฟฟิศเนี่ยเสียเงินวันละขาไป150 บาทขากลับอีก100กว่าบาทไม่รวมระยะเวลาที่ติดอยู่รถเมล์แถวรังสิตอีกเป็นชั่วโมงผมไม่เคยคิดเลยนะยอมรับจริงๆว่าผมได้ realize หลายอย่างว่าต้นทุนของพนักงานของผมเขาก็มีทั้งต้นทุนทางการเงินต้นทุนเวลาเนาะถ้าเราเอาสิ่งนี้กลับไปคืนเขาได้ แล้วก็ ชีวิตมันก็น่าจะดีขึ้นกับทุกคนเนาะ มันเลยเกิดเป็นไอเดียของพวกเราขึ้นมาว่า ถ้าอย่างนั้นเราเอาออฟฟิศไปใกล้บ้านน้องดีไหม การทำงานแบบไฮบริดออฟฟิศเนี่ยมันอาจจะยืดหยุ่นได้ แล้วแถมยังลดต้นทุนได้อีกนะครับ เราลดค่าเช่าออฟฟิศจำนวนมหาศาล ตอนนี้เรามีแกนออฟฟิศเรียกว่า core office เนี่ยอยู่ที่อโศกอยู่ก็จริง แต่ขนาดลดเล็กลงไปมาก แล้วเราก็ไปเช่า co-working space อยู่ 9 location นะครับรอบๆกรุงเทพและในต่างจังหวัดด้วย บ้านใครใกล้ตรงไหน ใครอยากจะทำเวิร์กช็อปกับใครที่ไหนไปใช้ออฟฟิศตรงไหนก็ไปใช้ตรงนั้นได้ โดยที่ไม่ต้องเดินทางเข้ามาที่อโศก แล้วเราก็เห็นน้องบางคนกลับไปทำงานที่ต่างจังหวัด เขายังสามารถ deliver งานของเขาได้ เขายังสามารถเขียนโปรแกรมทำกราฟิก ส่งกลับมาที่กรุงเทพได้ โดยที่ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของเขาได้ แต่เงินเดือนเท่ากับตอนอยู่อโศก โดยที่เงินเดือนไม่ได้ลด แต่คุณภาพชีวิตดีขึ้นได้ ทั้งหมดเนี่ยจริงๆ มันไม่ใช่นโยบายที่ผมคิดหรอกครับ ผมให้น้องๆโหวตกัน โหวตว่าอยากใช้ชีวิตแบบไฮบริดออฟฟิศแต่อย่างนั้นทุกคนต้องช่วยกันรักษานโยบายนี้ให้มันเกิดขึ้นให้ได้นะครับ ผมไม่ได้เป็นแนวแบบบังคับหรือว่าบี้ไป มันกลายเป็น culture ของพวกเราว่าเราอยากจะรักษาสิ่งนี้ไว้ด้วยกัน ผมไม่อยากจะปล่อยให้ Builk One Group มันเป็นโบ๊ทเหมือนเดิมอีกแล้วมันต้องมีพื้นที่ให้คนอื่นเขาฝัน แล้วก็เติมความเป็นเขาเข้ามาในนี้ไปเรื่อยๆ แล้วผมก็มักจะคิดว่าคิดแบบติงตองของผมตั้งแต่เด็กว่าถ้าผมมีคอสโมเนี่ยคอสโมผมจะสีเหลือง ผมเป็นคนชอบสีเหลืองมากครับ เพราะสีเหลืองนี่มันคือ energy มันคือ hope ผมรู้สึกว่าแล้วผมอยู่ไซต์ก่อสร้างผมเห็นเครื่องจักรสีเหลืองมาตั้งแต่เด็กนะผมรู้สึกว่าสีเหลืองมันคือสีของผมอะผมชอบสีเหลืองมาก ตอนทำ branding ตอนทำทุกอย่างผมพยายามจะยัดสีเหลืองเข้าไปในธุรกิจทุก element ของผมเลยโลโก้ผมก็ดีไซน์เอง corporate identity ผมก็ทำเองทุกอย่างแม่งเป็นสีเหลืองไปหมดแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าบริษัทผมแม่งมีหลายสีแล้วม่วงม่วงเขียวเขียวส้มส้มมาจากคนหลาย ๆ คนมาจาก manager ใหม่ ๆ ที่บางคนเขาเข้ามาช่วยผมในวันที่บริษัทมันเริ่มเติบโตขึ้นเนาะถ้าผมยังเอาความเป็นเหลืองไปยัดให้กับเขาหรือเอาสีเหลืองผมแม่งไปเจือกับสีม่วงของคนบางคนเนี่ยแม่งคงเป็นสีเน่าอ่ะ วันนี้ผมว่าผมมีถาดสีที่มีสีเหลือง อยู่ในระดับที่เหมาะสมครับ แล้วก็มีสีอื่นๆ ครบทุกคนที่แม่งเป็นรอบๆเราอ่ะ มันมีผลกับธุรกิจเราเต็มไปหมดเลยคำว่าธุรกิจส่วนตัวหรือการเป็นเจ้าของธุรกิจมันมีปัจจัยอื่น วันนี้ถ้าตอบผมมองภาพเป็นแบบนี้ครับก็ไม่อยากจะยัดเยียดความเป็นสีเหลืองไปให้คนทุกคนขนาดนั้น ก็จริงๆตอนนี้คือพยายามจะลดเรียกว่าอะไรอีโก้ลดอัตราของตัวเองลงด้วยมั้ง แล้วก็คิดว่า 2 ปีที่ผ่านมาโควิดด้วยแหละ มันทำให้มันเตือนเราหลายอย่างมากเลยครับ สมัยก่อนเราคิดว่า เราเป็นสตาร์ทอัพอ่ะแม่งต้องใส่เสื้อยืดกางเกงยีนแล้วก็ไปพ่นความเป็นตัวเองออกไปให้คนรู้จักเยอะๆอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ คิดว่าความเป็นตัวเราเหรอวันที่ธุรกิจมันล้มวันที่เราป่วย วันที่เห็นคนรอบข้างป่วยที่มันมีปัจจัยอื่นๆ ที่ไม่ใช่ธุรกิจ อยู่เยอะมากเลยนะต่อให้ธุรกิจมี100 ล้านน่ะแต่มึงหาเตียงโควิดให้ญาติไม่ได้ moment หลักๆ ที่มันเจอขึ้นมาคือว่าเสียคุณแม่พอคุณแม่เสียมันเป็น tipping point ของชีวิตเหมือนกัน ว่าเออกูทำงานหนัก แล้วก็ชีวิตมันคืออะไรวะ คือตอนแม่เสียนี่คือ ล็อกดาวน์ด้วย ห้ามขับรถไปรับศพแม่อะไรเงี้ยคือโหเหี้ยอะไรวะเนี่ยทำไมกูต้องมาเจออย่างนี้วะเอออันนั้นก็เลยเปลี่ยนมุมมองไปครับ